ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้องมาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้อง บ้านแม่ปันฝันแม่นครับพี่น้องคนหมานเหล็ก หลังจาก งวดมาแล้วมาเต็มๆครับเก้าเจ็ดงวดนี้ก็เลยสิได้มาฟังคำบอกคำจาจากคุณแม่เพิ่น ฝันไปตัวเลขของเพิ่นได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ตอนพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ทั้ง ช่องเป็นแค่สื่อกลางเป็นแค่แนวทางครับพี่น้องการตัดสินใจขึ้นอยืนนำ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ขอมาแล้วขอโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อครับบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้อง มาครับนำอาจารย์แหล่พารวยครับมาพี่น้องสิพาไปฟังคำบอกคำจาจากแม่ปั่นก้นหมันเลยครับ
ข้ามหวานนำเด้อแม่
กินแม่แม่เอาเอามาให้กินน่ะ
เอ้า
มือเลขออกเนาะ
แม่ได้แล้วก็แตนมานำอยู่
แนวแม่ลงไปทำความสะอาดแต่ดึกมันบ่แม่ก็ลุกแต่เช้านึ่งข้าวเฮ็ด
เดี๋ยว
ยายไปพุ่นไปพุ่น
กับข้าว
เก่งเก่ง
ไปมองโฮมพ่อเฮา
โบ แม่แม่บอกว่าโยนไฟกันจะโยนขา
อ้าวจันเอ้ยกูบ่เครียดแม่มันดอกว่าซั่นดอก
ปีนคือกัน หนูกับปีน
อันมันจังซี่แม่ก็สิก็สิโยนนำมันเนาะ
เอาคุยกัน
มันก็ได้มาคุงวดคุงวดแม่ก็บ่เล่นหลายแม่นบ่ล่ะแม่ก็ซื้อเทื่อละ
กินน้ำเนี่ย
ข่อยถือมวยสม
พันสองพันแม่นบ่ลูก บัดนี้บ้ามันก็คุ้มกูเอาแท้ๆ
อืม
แม่ก็บ่เขียนดอกเอาให้มึงเป็นผู้เขียน
ถือตะกะแตน ได้บาแล้ว
ไม่ไหวเลยโอ้
แม่เอาสองพันหนึ่งดอก
ตั๊กแตนจับมา
ไปพาลึกลับหมู่บ้าน
แม่ป้อมงวดเดียว โอ้
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
คร
คุณแม่ครับ สั
บสวัสดีครับ
ะ
จ้
วัสดีครับ
แม่ครับ
า
เป็นจังไดแม่ อยู่ดีสำบายดีบ่ค่ะ
เออ แม่ก็อยู่ดีสบายอยู่
ว่าเห็นโดนคิดฮอด
เออบ่เป็นอีหยังจักเที่ยดอกจะให้เป็นเท่าละวะ <laughs> ให้อยู่ไปจั่งซี้ล่ะ
แข็งแรงนี่ละแม่ลูกหลานสิได้มาหาดูดูๆคิดฮอด
เออ เออ
อัน เอฟ ซี ก็คิดฮอด อันเป็นจังไดก็เลขเบอร์เฮาแม่ ฝันบ่
เอาอัน อันแม่กะเมื่อคืนนี่เนาะ แม่บ่ฝันจักเที่ยโดนแล้วล่ะ
อืม ไปจำศีลมาบ่
จัก เออไปจำศีลมาแล้วบัดนี้หันมาฝัน
โอ้
ฝันเมื่อคืนนี่ แม่บอกอ้อยอันน่ะคือแม่นเขาสิถูกเลขซะบ่งวดสิมานี่
ได้ได้คือขยับ
โอ้ฝัน
มันโดดได้สร้างมาสองโตแหม
ลูกสาวบ่
เอ้ยอันอีย่านแหม
ขยับ
โอ
แม่บอกอ้อยแหม
้ อืม
อันก็คือยังอยู่บ้านเก่านี่ล่ะ ได้สร้างมาสองโต อันตัวนี้ตัวน้อยนั่นมันแม่นของเฮาดอกแม่ของผู้อื่นเพิ่นซื้อเอาอันนี้ข้อยซื้อเอาว่าซั่นสร้างตัว
อืม
ตัวตัวที่มันใหญ่ขนาดแต่ว่าบ่แม่นสร้างเฒ่าเดะสร้างพอเป็นบ่าวเป็นหยังนี่ล่ะตัวหนึ่งผัดน้อยๆอยู่ดอก มันได้สร้างมา เนี่ย
ได้มาสองตัว
เออ
โอ้ จูงเขาเฮียนเลยบ่แม่
บ่ได้จูงเขาเรือนดอกมันเอามาเดินผัดมันแม่นผัดบ่แม่นอยู่บ้านนี้อยู่บ้านเก่าพู้นน่ะ
อืม
อันอยู่บ้านเก่าพู้นล่ะ
อยู่บ้านหลังเก่า
อืมอยู่บ้านหลังเก่าพู้นล่ะมันก็ได้สร้างมาแม่ก็ว่าคือว่าเอ้าเมียขึ้นว่าว้าคันแม่บักออยซื้อเลขงวดหน้าว่ามันสิหมานอยู่บ่คือฝันจั่งซี้ว่าซั้นดอก
อื ม อันนี้คือฝัน ฝันจักเที่ยล่ะแม่เที่ยเดียวนี่
บ่อันเที่ยหนึ่งหั้นฝันถ้าถ้าแม่ฝันจั่งซี้เลขแม่คิดว่าเดะนี่อันเลขคิดว่าดอก
อืม ค่ะ เลขคิดว่า
ฝันรอบใดคันฝันเห็นพ่อใหญ่เฒ่าน่ะมันสิมีเก้าตลอด
อืม
งวดก่อนนี่มันแม่ก็ฝันว่าอั่นพ่อใหญ่เฒ่ามาหามันก็ยังมีเก้า
พ่อใหญ่เฒ่านี่คือ อั่นแม่
อืม
อั่น แฟนของแม่
บ่พ่อพ่อของแม่จั่งซี้น่ะ
ผู้ใด พ่อโอ้พ่อของแม่
อืมบัดนี้อั่นเพิ่นผัดมาอั่นปิ้งปลาข่อตัวบักใหญ่มาให้แม่กินกินข้าวแซ่บแซ่บแม่คิดว่าในใจแม่คิดว่าเลขนี่มันต้องสิมีเก้าว่าซั้นดอกคันฝันจั่งซี้
อืม ช้างเนาะ
เออช้างมันก็สิเป็นเก้าแต่ว่าเป็นเจ็ดก็เป็นเก้านั่นล่ะสองอันนี่ค่ะปกติมัน
อืม ค่ะ อันเลี้ยวไปทางหลังเห็น อั่น โฮมค้อ อันนี้บ่แม่ที่ผีดึงขาแม่นโฮมนี่บ่
เออก็ห่มนี่ล่ะ
ยี่ถึงขา
อืม
<laughs> เป็นจั่งใด อั่น
ดึงจั่งใดล่ะแม่
ผู้
เอ้าดึงจั่งใดก็แม่ก็มานอนอยู่นี่เนาะ
เออ
อืม
มันอันอันมันมันก็โดนแล้วล่ะล่ะแต่พอยังนำพู้นล่ะมื้อนั้น
เครียดให้กันบ่ มานอน
แม่เครียดให้พ่อว่าเพิ่นกินเหล้าแม่ก็เลยบ่อยากให้เพิ่นกินแม่เลยเครียดเพิ่นห้ามบ่ฟังเพิ่นกินแม่ก็เลยเครียดว่าบ่นอนนำหัวปอดมันดอก
ค่ะ
<laughs> ไปกางเต็นท์ให้ข้อยแหน่ก็ว่าว่าปดๆจั่งซี้ล่ะความคนเครียดเนาะ
อืมค่ะ
เพิ่นก็มากางเต็นท์ให้แม่แม่ก็เลยมานอนอยู่นี่ล่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยมาดึงขาซั้นดอก
ดึงเอาในเต็นท์เลยน่ะ
จั่งใดอั่น เออแม่ก็เข้าใจว่าแม่นพ่อมาหยอกแม่
ค่ะ
เอ้าเฒ่าอันนี้มาหยอกกูบ่มันก็เป็นคนคนนอนอั่นแบบฝันคือบ่ฝันน่ะมันเป็นมึนโตจวดจวดนะคลับคล้ายคลับคลาหั้นน่ะ
ค่ะ
อั่นจั่งใดจั่งอั่นมาดึงขาแม่ถกขาแม่จั่งซี้ดึงขึ้นดึงลงจั่งซี้เอ้าเฒ่าอันนี้มาหยอกกูคันว่าพ่อเฒ่าอันนี้มาคือบ่ได้ยินเสียงรูดซิปอั่นซิปื
อ ม
นั่นเราน่ะซิปเต็นท์เราน่ะอันนี้แม่เลยลืมตาเบิ่งแล้วแขนเฮ็ดจั่งซี้ล่ะนี่
อืม อืม
แขนหนึ่งใหญ่แขนนี้ก็ใหญ่แขนนี้ก็ใหญ่แต่ว่าแขนนี้สีดำแขนนี้สีขาวคือจั่งแขนนิโกรแขนฝรั่งสิใหญ่ถกขาแม่จั่งซี้แม่ก็ยันยันมันแล้วก็แนวเรานอนขดเนาะมันก็ยันบ่ออกล่ะ
อืม อืม ค่ะ
แม่ก็เลยสวดมนต์เนาะแม่ก็เลยว่าพุทโธพุทโธพุทโธมันก็บ่ออกเดะมันก็ว่าพุทโธนำแม่เอ้ามันบ่ย้านกูตั่วนี่ว่าซั้นดอก
โอ๊ย
ท่องพุทโธแข่งความ
ท่องพุทโธแข่งเราเฉยบาดนี้อื้อแม่ก็เลยสวดอิติปิโสอั่นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณหั้นน่ะ
อืม บ่มีย้าน
ครับ
แม่พอดีแม่สวดอันนี้ได้จบหนึ่งจบที่สองมันก็จั่งวางแม่
อืม
วางหนีไป
อืม บ่ธรรมดาเนาะต้นค้อทางหลังแม่นี่
เออ ก็จั่งวางไปเอ้ามื้อวานมื้อมื้อนั้นเนาะแม่มากวดนี่แม่ก็เลยลุกแม่นำแม่ลุกตีสามตีสี่คือแม่ลุกทุกมื้อแม่นบ่
ป๊าด ลุกแต่ดึกแท้แม่
ลูกออกจากแม่ลูกลุกจากเรือนนี่คือแม่ลุกนำก้นโลดหมายว่าแม่ลุกขึ้นมาเตรียมเสบียงอาหารไว้ใส่บาตรใส่ครกจั่งซี้นะ
ค่ะ อืม
ลุกขึ้นมาเฮ็ดแนวกินลุกขึ้นมานึ่งข้าวน่ะแม่ก็มาทำความสะอาดย่างเบิ่ง เล็งเบิ่งต้น อั่น ป้ายเก่าหั้นล่ะ
อืม
บ้า ไปเบิ่ง อันเลขเก้า เลขเก้างามงาม ก็เลขเจ็ด อันทางเทิงนี่ก็คล้ายคล้ายกับเลข เลขเก้า เลขศูนย์ เลขเจ็ดจั่งซี้มันแม่นบ่น้อ ก็แม่ก็เบิ่ง
อืม
แม่นเจ็ด แม่นเก้า อันนี้มันแม่นศูนย์บ่นะติ เบิ่งไปเบิ่งมาอยู่จั่งซี้ล่ะ
อืม
บัดเลขออกแล้วว่าออกเก้าเจ็ดอีหลีนี่แหม
งวดบ่หั้นน่ะ
เออ แม่เสียดายอยู่ แม่เล็งแล้วเล็งอี้ก
โอ แม่บ่เว้าให้ฟังบ่
บ่ เพราะว่ามื้อเลขออกหั้นล่ะ
อืม
จั่ง จั่งแกล้งมาเลขออกจั่งซี้นะ
แม่เห็นอยู่ไสเกาะค่ะ
เห็นอยู่ป้ายเก่านี่ล่ะ แม่ก็แนมอยู่
อ้าว
อืม เห็นอยู่ป้ายเก่า
อยู่ป้ายเก่าแม่คือบ่เบิ่งให้อีกแหน่มื้อนี้
อืม โอ๊ย
คืออุ้ยแรงแท้
คืออุ้ยแห้งแท้น้อแม่
โดนโดนเพิ่นก็จั่งให้เราเห็นเที่ยหนึ่งเนาะ
อืม
คันเห็นก็บ่เอาจักเที่ย
อืม โอ
แม่ก็เล็งแล้วเล็งอีกแม่ก็บ่ปากฮ้อนดอก
้
คันคันสิเว้าสู่แม่อ้อยฟังมันสิว่าเจ้าบ้าเลขมันสิว่าแม่ก็เลยบ่สนใจ เลยบ่เว้า
เบิ่งเบิ่งจักบาทดูแม่ อั่น ให้ เอฟ ซี ตัวบาทนี่ แม่บ่ซื้อก็ได้
บ่ แม่ อั่น คือว่ามันบัดให้มันจ้อมื้อเลขออกแม่จั่งสิเบิ่งคิดว่าห่าเที่ย
โอ้ติ
เพราะว่ามื้อนั้นมันก็มื้อเลขออกเนาะเพิ่นจั่งให้เบิ่ง
โอ้ ตามฤกษ์
เออ
อืม
มันนี่ก็
ความฝัน
มันนี่เรียกว่าเรียกความฝันซะก่อน
ความฝันซะซั้นน่ะ
เอาความฝันซะก่อนเนาะ
อั่น ความฝันนี่
ตีว่าตัวใดล่ะแม่ความฝัน
แม่ก็ตีว่าเก้านี่ล่ะ เก้าแม่คิดว่า แม่มักที่สุดคือเก้าสาม
อา
เก้าสาม
อืม
เอาช้างจักตัวแม่
ช้างมันมีสองตัว ตัวหนึ่งมันบ่แม่นของเจ้าของแหม แม่คิดว่าหนึ่งสามเก้าหนึ่งรึหนึ่งเก้าสามแม่ก็คิดอยู่จั่งซี้ล่ะ
บ่
หนึ่งเก้าสามพี่น้อง
สามเก้าหนึ่ง
อืม เนาะ
ครับ
เพราะว่า
หนึ่งเก้าสามบ่แม่
อืม บ่หนึ่งเก้าสามก็หนึ่งเก้าสี่นี่ล่ะ เพราะว่าแม่บักอ๋อยก็เป็นสี่เนาะ
ขึ้นลงเอานะครับเนาะ
อืม
ขึ้นลงเอาแม่คิดในใจเดะนี่ คิดมักอยู่
อื ม คิดมักอยู่
เอา
อืม
โอ้ เก้าสี่
คุณยายมีสินครับพี่น้อง
หนึ่งเก้าสาม
บาดนี้ อั่น ช้างนี่สรุปแล้วมีจักตัวคุณยาย
ช้างมันมีสองตัว ก็สิบ่ตีเอาตัวสองหั้น มันว่ามันบ่แม่นของเจ้าของหั้นนะ
โอ
มันของเจ้าของมั้นตัวเดียวแต่ว่าตัวใหญ่กว่าตัวของเขาหั้นนะ
อืม
เป็น
ช้างมีสองตัวเอ้า
อืม
สิบ่ อั่น เก้าสองก็เป็นไปได้เดะเนาะยาย
มันเป็นไปได้อยู่ ย้านอือ
อืม
คันสิตีไปหลายมันก็หลายตัวเนาะ
แม่น
อืม ถ้าว่าเพิ่นช้าง ช้างสองตัว ตัวหนึ่งน้อยตัวหนึ่งใหญ่
อืม
เอาง่ายๆก็คือเก้าสองยืนเก้าสามขึ้นลงเอา
อืม
อืม หนึ่งเก้าสาม เอาตัวคุณยายมักเอา
นี่แม่แหละมักแม่มักตัวนี้ล่ะ
คุณยายอยากมักนี่แหละครับง่ายๆ
หนึ่งเก้า
แม่น
ครับ
สี่ ค่ะ
แม่บ่ได้ฝันโดนแล้วเด้
อืม
แม่เลย
ตั้งแต่จำศีลมาก็ไม่ได้ฝันเลยป่ะแม่
เที่ยวไปพุ่นแม่ก็บ่ฝันยังซื่อ
จูงเขาเขามาไสก่อแม่ซออีกเนี่ย
เออจูง
วันนี้ก็เลย
มันมันอยู่บ้านเก่าจูงมาเฮียนหลังเก่าอยู่บ้าน
เอ้าทะเบียนบ้านอีหยังล่ะแม่
บ้านแม่อยู่บ้านสี่สาม
เออ เขาท่าเลยบาทนี่ทะเบียนบ้านน่ะสี่สาม
เออหมู่เก่าสี่สาม
สี่สามทับเก้า
อืม
ก็มาตกเก้าสามคือเก่า
คือเก่าสี่สามทับเก้าเนาะ
อืม
อืมกะเก้าสองนี่ก็กันไว้เนาะแม่
อืมกันไว้โลดลูก
อืมตีว่าจังไดก็คอมเมนต์
สาธุหาเทียมันคิวแม่ก็มักไปจังซี่ล่ะเพราะว่ามันฝันอีหลีเอาหรอแม่ฝันจำได้คักแม่
อืม เออ
จนจนคิดว่าถ้าแม่บอกอ้อยซื้อเลขงวดนี้มันสิบ่ถือเลขอยู่บ่
อืม
คือฝันว่าได้สร้างงามแต่สร้างเป็นบ่าวงามแต่ตัว
ช้างเผือกป่ะแม่
สร้างอันธรรมดาเฮานี่ล่ะแต่ว่ามันพ่อเฮางามๆนี่แม่คันมันคนก็เป็นบ่าวนี่แม่
อืมเอาคอมเมนต์มาค่ะ
นี่ล่ะ
ผู้ใดสิแปลว่าจังไดเนาะ
ก็ตีเอาล่ะพวกกัน
ตีเอาค่ะ
ผู้เพิ่นฟังก็ได้
อ่างวดที่แล้วเห็นเก้าเจ็ดอยู่โฮมคอนี่ล่ะ
เห็น ชัดๆเลยล่ะแต่ว่าแม่แห่งมันเป็นมือเลขออกแม่ก็เลยบ่ได้ก็บ่ซื้อบ่หยัง
อืม แม่สิเบิ่งอีกคือมือเลขออก
เออมื้อพุ่นล่ะแม่จังสิเบิ่งอีกแม่เห็นแม่ย่างออกย่างเข้าเนาะเที่ยวมาส่องเบิ่งกวดไปแล้วก็เที่ยวมาทำความสะอาดกวดกวดแล้วก็
เออ เออ
มาส่องเบิ่งเอ๊ะเลขเก้ากับเลขเจ็ดนี่มันงามแท้
อืม
มันสิมาบังมีเลขศูนย์มาบังแหม
มีเด็กศูนย์มาบังงวดที่แล้วเอ้า
อืมงวดที่แล้วหั่น
คันตัดเลนสองตัวก็เข้าเข้าอยู่เด้ล่ะแม่
อันเลขศูนย์มันสิอยู่เคิงมันบังแม่ล่ะแต่ว่าเจ็ดกับเก้านี่งาม
อืมต้องรอเวลาเก่ามื้อเลขออกพุ่นล่ะ
เออพุ่นล่ะแม่จังสิเบิ่งอีกหาเที่ยเพิ่นให้อีก
เอา เดี๋ยวมื้อเลขออกจังมา
หาเที่ยเพิ่นให้หั่น
ยามแม่ใหม่เนาะมาเทียบเพิ่นให้
หาเที่ยเพิ่นให้ความฝันแม่ก็ฝันเท่านั้นล่ะล่ะ
อืมงวดนี้สิโยนอีกบ่แม่
โอ้ยเบิดหลายโพดลูกแม่แม่บ่โยนดอกแม่ก็สิซิมเบิ่งน้อยๆหั่นล่ะ
<laughs> เอาตามกำลังเนาะแม่
เอาตามกำลังแม่ล่ะโอ้ยแม่โยนคักเนาะ
ไปโยนตามเขา
ค่ะ
อันลูกไผ่หั่นล่ะว่ามันคมกูเอาเงินบ่อีนี่ซั่นดอก
<laughs> งวดก่อนเลขเจ้าของบ่ซื้อจักตัวซั่นบ่
เลขเจ้าของบ่ซื้อจักตัว
เลขเจ้าของเก้าเจ็ดมาเต็มๆเนาะ
โอ้
อืม
เออบ่เอา
ยง งวดนี้เอาคักๆโลด
อันก็ก็ก็สิโยนนำมันติมันมาคุมเอางวดก่อนนี่มันจนเครียดให้แม่เนาะ
เออ
แม่บ่ซื้อนำเขา
แม่บ่อยากซื้อ
เออ
แม่บ่อยากซื้อ
ไปซื้อนำเขาบ่ออกซ้ำ
บัดนี้ อันงวดก่อนมันได้อยู่นะ
เออ
อันบ่อยากซื้อบัดนี้มันจนจมให้แม่บัดนี้บะมันสิคุมกูเอาเงินติรอบนี้ว่าซั่นดอกก็เลยโยนนำมันโอ๊ยตีลังกาไว้มันนึงแม่งกูจะไปหาเงินใส่ให้เขาน้อยซั่นดอก <laughs> บัดนี้บัดนี้แฮ่งย้านแม่บักอ้อยรู้จักเด้บัดนี้ได้หัวบ่
น่ะ
จั่งใดจั่งแซ่บมันว่าได้กินปิ้งปลาข่อใหญ่แซ่บกะด้อกะเดี้ยกินข้าวจนว่าข้าวเบิดกล่องเนาะ
ป๊าดฝันดีแล้วเด้อนี่
กินข้าวเหยียบสิเบิดอยู่กล่องบัดหลานมากินโอ้ยย้านหลานบ่อิ่มข้าวว่าซั้นเพิ่นได้กินปลาข่อใหญ่มันแซ่บ
อืม
อืม
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับก็เป็นความฝันของแม่ปันเนาะครับเนาะโปรดจะฟังเอาพี่น้อง ชื่นชอบน้ำเพิ่นก็เอาน้ำเพิ่นครับพี่น้องครับฝ่ายต่อยพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆครับสวัสดีครับลำลำเรื่อยๆสุขๆมันๆครับสวัสดีครับ
มันเรียงกันไม่มีอะไรเรียงกันเขาเรียกละครไทย
ต้นบกข้อให้โชคพี่น้อง ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจะช็อตเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ ลำลำเรื่อยๆโชคๆมันๆมีโชคมีชัยครับสวัสดีครับ